สวัสดีครับพบจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมเนาะ ทีมงานเจจำปีก้าวงานเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะกินข้าวกินปลากินน้ำกินตากันเสร็จสับก็ ลงมือแล้วครับ ไม่รีรอไม่รอช้า นะครับผม นี่ตอนนี้มา ผสมปูนนะครับด้านล่างห้องน้ำอยู่นะครับผมเนาะ ทุกรายการ กวนก็ทุกรายการเสียโด โอ้ยโทษโทษ วันนี้มาไม่กี่คน อ๋อตามหลังมา วันนี้ทับหน้า วันนี้ทับหน้าก่อน นี่แกแบบด้านล่างแล้วนะครับผมเนาะ ตัวโอ้ย นี่ รองทางเดินนะครับผมเนาะ รองทางเดินก่ออิฐ
เราไปรับที่หน่วยจุกมาเนาะมันขายบ่ พันเดียวประเด็น
เห็นมองกับพี่เราแพ็คขายกันอยู่ถึงมัน ที่ว่ามัน มันจูแค่ไหนอยู่
โดถอยไปเราถอยเกะกะเขาไป เดี๋ยวเดี๋ยวไปเราเราถอยเราถอย
ที่เรายังแพ็คใส่ถุงได้มันถูกแห้ง
เกือบละมึงอีโบอีโบ
อย่ามาไก่ไม่ซื้อกันของงามเพิ่นน่ะ
เราเยี่ยมว่างจังสิสิละลูก
ไม่นี่
รถมันบ่ได้นอนสิสิ
ขากูบอก มองขึ้น ย่าคนเขาอุดหนุนตั้งสองพัน
สองพัน
เอาเงินอยู่ไรล่ะ เดี๋ยวว่าเราเอามาขาย อาหารบัตรคนอื่นจะยังซื้อได้ จะเห็นมันมาจังไดเนาะ ผมบ่ฮู้ว่าเขาเอาแต่บักอัน แตงโมกับไอ้บักเงาะไปขาย
เอาครับอาจารย์ก็ทำงานไปนะครับเราเกะกะนี่ถัดหน้านะครับมาก่อนหนึ่งชุดนะครับเดี๋ยวตามหลัง มาอีก ก็ทอดแบบนะครับ ก็ทอดแบบเจ้าทอดแบบการเช็ดกะ คนอิดกอนะครับผมเนาะด้านล่างห้องน้ำ อืม นี่ครับ ป้ายแดงสองคันนี้ทำงานหนักทุกวัน วันนี้นักก็ลุยกันเต็มที่นะครับวันนี้ เบาหรือว่าลากะ งานเบาๆกับ ยุ่นๆกันนะครับผมนะ ก็เขาทำงานอยู่กันจนรู้ใจเป็นครอบครัวนะครับผมนะเหมือนครอบครัวแหละครับ รู้ใจทำกันมานานจุดนี้ <laughs> ลุงเดียเจอมาเป็นปีแล้วครับผม ไม่ว่าตั้งยิ่งตั้งใจก็ยันกับในการทำงานแล้วก็ ผู้หญิงก็สามารถจะปล่อยได้นะครับก่ออิฐก่อได้นะ เห็นแล้วอืมโอเคครับผม ตดแทนกันได้ แต่ไม่ใช่ของที่ว่ายากจริงๆนะ ถ้าแบบนี้คืองานไปเร็วนะครับผมเนาะ นี่เห็นไหมครับ เอฟ ซี งานก็ก็ไม่ต้องคอยผู้ผู้ชายเห็นไหมครับผมไม่ต้องคอยจังผู้ชาย ผู้หญิงก็ไปได้นะแล้วก็ช่วยด้วยกัน <laughs> ด้วยลาวครับผม ไม่ใช่ธรรมดาครับอ่า เอาเป็นว่าก็ช่วยว่ากว่าลูกเดียวร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> แน่นอน เอาครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอัปเดตนะครับเช้านี้นะครับมาสองโมงเช้าจริงๆครับผมจุดแรกนะครับ ส่วนเจกับ ลูกผีน่าจะตามมาทีหลังอีกจุดหนึ่งนะครับตะกี้ น้องก็บอกกันเนาะ นี่จุดตับหน้าครับผมมาก่อน ลุยงานเบาๆเล็กๆน้อยๆกันก่อน อ่ะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับผมเนาะกำลังใจเล็กๆน้อยๆกับทีมหลังบ้านนะครับผมนะ ฝากติดตามช่องลุงเดียด้วยครับปนางประวันนะครับบอโตนนะครับ นี่กินอิ่มนอนหลับแล้วก็ปีนเข้ามานอนกัน อ่า มันมีความสุขกันเหลือเกินนะ เนาะ อืมแนะนำ เรียบร้อยใจไหวอายครับผมเอาครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม